หน้า สิบเก้า ค่ะ แบบฝึกหัด หกจุดแปด การพัฒนาความรู้สึกเชิงจำนวนเกี่ยวกับการหาร หนึ่ง เติมเครื่องหมายอันนี้นะคะ เครื่องหมายอะไรคะ มากกว่านะคะ หรือน้อยกว่าในช่องสี่เหลี่ยม เทคนิคในการทำแบบฝึกหัดหน้านี้ค่ะ หาคำตอบโดยไม่ต้องคิดคำนวณนะคะนักเรียน โอเคนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ สิบสี่ หารด้วยสองนะคะ มากกว่าหรือน้อยกว่า สิบ หารด้วยสอง ให้นักเรียนสังเกตนิดนึงค่ะ ในฝั่งซ้ายมือนะคะ และฝั่งขวามือของเรา นักเรียนเห็นอะไรคะ เห็นอะไรเอ่ย อ่า ตัวหารเป็นยังไงคะ ตัวหารเป็นไงเอ่ย ตัวหารมันเป็นตัวเดียวกัน อ่ะ ถ้าตัวหารเป็นตัวเดียวกันนะคะ นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนไปพิจารณาตัวตั้งค่ะ อ่า นะคะ ถ้าตัวตั้งมากกว่า ผลหารก็จะมากกว่า ผลหารก็จะมากกว่า เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันค่ะ โอเค เดี๋ยวครูแอมขอเขียนนะคะ นิดนึงนะ อ่า เพื่อความเข้าใจนะคะ อ่า เขียนตรงนี้นะคะ ตัวหารเป็นจำนวน ตัวหารเป็นจำนวนเดียวกันนะคะ นักเรียน ตัวหารเป็นจำนวนเดียวกัน แล้วก็ ถ้าตัวตั้ง ถ้าตัวตั้งมากกว่านะคะ ผลหารจะมากกว่า แต่นะคะ แต่ ถ้าตัวตั้งน้อยกว่านะคะ ผลหารเป็นไงคะนักเรียน ผลหารจะน้อยกว่า อ่า เดี๋ยวเรามาพิสูจน์นะคะ ข้อความนี้กัน โอเคไหมคะ อ่า นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อ่ะ ในข้อที่หนึ่งค่ะ ตัวหารเป็นจำนวนเดียวกันใช่ไหมคะ นั่นก็คือสอง ทีนี้เขาบอกว่าถ้าตัวตั้งมากกว่า ผลหารจะมากกว่า อ่า ดูฝั่งนี้ค่ะ สิบสี่ หารสองนะคะ เราก็ท่องสูตรคูณแม่สองใช่ไหมคะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ ผลหารของข้อนี้คืออะไรคะ ผลหารของข้อนี้คืออะไร ผลหารของข้อนี้คือเจ็ดนะคะ อ่าแล้วมาดูผลหารฝั่งนี้ค่ะสิบหารด้วยสองเพราะฉะนั้นเราต้องท่องสูตรคูณแม่สองใช่ไหมคะสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบอ่าโอเคนะคะอันนี้ครูแอมพิสูจน์ให้ดูเฉยๆนะลูกนะโอเคทีนี้ เนี่ยค่ะจากข้อความนี้ถ้าตัวตั้งมากกว่าผลหารจะมากกว่าจริงไหมคะ สิบสี่เนี่ยสิบสี่คือตัวตั้งสิบสี่มากกว่าสิบเพราะฉะนั้นผลหารจะมากกว่าจริงไหมคะเราก็เลยสรุปได้ว่านะคะ เจ็ดเอ้ยขอโทษค่ะสิบสี่หารสองนะคะอ่า เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าเราจะใส่ทางไหนคะอ่าทำมากอ่าไปทางตัวมากตัวนี้มากใช่ไหมคะอ่าก็อ่าไปทางตัวมากอย่างนี้นะคะอ่ามากกว่าสิบหารสองนั่นเองค่ะเสร็จแล้วนะคะโอเคทีนี้ เรามาดูข้อที่สองกันค่ะเขาบอกแล้วนะคะเทคนิคในการทำแบบฝึกหัดหน้านี้คือไม่ต้องคำนวณนะคะเดี๋ยวเราก็จะไม่คำนวณแล้วนะแต่ว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยคุณครูแอมทำให้นักเรียนดูนะคะเพื่อที่นักเรียนจะได้มีความเข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะโอเคเรามาเริ่มทำข้อที่สองกันเลยค่ะ ข้อที่สองค่ะยี่สิบเอ็ดหารด้วยสามมากกว่าหรือน้อยกว่ายี่สิบสามหารด้วยสามเหมือนเดิมค่ะดูเลยตัวหารเป็นเป็นไงคะเป็นจำนวนเดียวกันอันไหนคือตัวหารตัวหารของเราคือสามค่ะอ่าทีนี้ถ้าตัวหารเหมือนกันให้เราไปพิจารณาตัวตั้งได้เลยค่ะอ่ายี่สิบเอ็ดมากกว่าหรือน้อยกว่ายี่สิบสาม น้อยกว่าเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ตอบเลยค่ะน้อยกว่าโอเคน้อยกว่านะคะ น้อยกว่าตัวนี้น้อยกว่าน้อยกว่าต้องเป็นไงคะ ถูกแทงอ่าจุดไว้โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่สามค่ะสามสิบเจ็ดหารด้วยหกมากกว่าหรือน้อยกว่ายี่สิบเก้าหารด้วยหกอ่า ดูที่ตัวหารค่ะตัวหารเป็นยังไงคะเป็นจำนวนเดียวกันนั่นก็คือตัวหารของเราคือหกนั่นเองค่ะหกทีนี้ ตัวหารเป็นจำนวนเดียวกันเราก็ดูที่ตัวตั้งเลยค่ะ สามสิบเจ็ดนะคะมากกว่าหรือน้อยกว่ายี่สิบเก้าค่ะนักเรียนคำตอบคือ มากกว่าถูกต้องค่ะถ้ามากกว่าเพราะฉะนั้นเราก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าได้เลยค่ะอ่าอ่าไปทางตัวมากนี้มากนะอ่าไปค่ะอ่าอ่าไปโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อที่สี่ต่อกันเลยค่ะห้าสิบแปดหารด้วยแปดมากกว่าหรือน้อยกว่าหกสิบเอ็ดหารด้วยแปด เป็นยังไงเอ่ยตัวไหนที่ เหมือนกันตัวหารมันเป็นยังไงคะตัวหารเป็นจำนวนเดียวกันตัวหารของเราคือแปดนั่นเองค่ะทีนี้เราก็มาดูเลยค่ะ ห้าสิบแปดมากกว่าหรือน้อยกว่าหกสิบเอ็ดคะนักเรียน คำตอบคือน้อยกว่าเพราะฉะนั้นข้อนี้เราต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่าอ่าน้อยกว่าห้าสิบแปดน้อยกว่าอ่าน้อยกว่าต้องถูกแทงนะอ่าถูกแทงอย่างนี้ปึ้งโอเคนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะยี่สิบหารด้วยสี่นะคะมากกว่าหรือน้อยกว่ายี่สิบห้าหารด้วยสี่ อ่า อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ตัวหารเป็นไงคะ เป็นจำนวนเดียวกัน อ่า ตัวหารของเราคือสี่นั่นเองค่ะ อ่า สี่นะคะ ทีนี้เราก็มาพิจารณาตัวตั้งค่ะ ยี่สิบ มากกว่าหรือน้อยกว่า ยี่สิบห้า ค่ะนักเรียน คำตอบคือ น้อยกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้เราต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ อ่า น้อยกว่าจะต้องถูกแทง ถูกแทงนะคะ อ่า ถูกแทงเขียนนี้ อ่า น้อยกว่า โอเคนะคะ เห็นไหมคะ น้อยกว่าถูกแทง ต่อไปข้อที่หกค่ะ สามสิบหก หารด้วยเก้า มากกว่าหรือน้อยกว่า สิบเก้า หารด้วยเก้า ตัวหารเป็นยังไงคะ ตัวหารเป็นจำนวนเดียวกัน นั่นก็คือ เก้า ตัวหารของเราคือ เก้า ค่ะ เพราะฉะนั้นเราพิจารณาได้เลยว่า สามสิบหก มากกว่าหรือน้อยกว่า สิบเก้า คำตอบคือ สามสิบหก มากกว่า เพราะฉะนั้นเราก็ เขียนเครื่องหมายมากกว่านะคะ อ่ะ อ่า ไปทางตัวมาก โอเคค่ะ ข้อหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อสอง เติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าในแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ เราจะหาคำตอบโดยไม่ต้องคิดคำนวณค่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ห้าสิบ หารด้วยหก มากกว่าหรือน้อยกว่า ห้าสิบ หารด้วยแปดค่ะ ให้นักเรียนสังเกตค่ะ ตัวตั้งคือ ห้าสิบ นะคะ ตัวหารคือหก และในด้านขวามือค่ะ ตัวตั้งคือ ห้าสิบ และตัวหารคือ แปด ให้นักเรียนสังเกตเห็นอะไรคะ อ่า มันเป็น อ่า เป็นยังไงคะ ตัวตั้งของเรามันเป็นยังไงคะ ตัวตั้งเป็นจำนวนเดียวกัน นั่นก็คือ ห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูแอม ขออนุญาตเขียน คำจำกัดความตรงนี้นิดนึงนะคะ ตัวตั้งเป็นจำนวนเดียวกัน เดี๋ยวนะคะ เขียนตรงนี้นะ ตัวตั้ง เป็น จำนวน เดียวกัน นะคะ ถ้าตัวหารน้อยกว่าผลหารจะมากกว่า ครูนะคะ ถ้า ตัวหาร ถ้าตัวหารน้อยกว่า ถ้าตัวหารน้อยกว่า ผล หาร จะ มากกว่านะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าตัวหารมากกว่าผลหารจะน้อยกว่า นะคะ ถ้าตัวหาร มากกว่า ผลหารจะ น้อยกว่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงค่ะนักเรียน ดูนะคะว่า ตัวตั้งเป็นจำนวนเดียวกัน ค่ะ ตะกี้ก็มีเสียงยายเล็ดลอดเข้ามานิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยค่ะ ถ้าตัวตั้งเป็นจำนวนเดียวกันใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาดูที่ตัวหารค่ะ โอเค ถ้าตัวหารน้อยกว่าผลหารจะมากกว่า ถ้าตัวหารมากกว่าผลหารจะน้อยกว่า เรามาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ อ่า ที่ตัวตั้งเป็นจำนวนเดียวกันและ ทีนี้เรามาดู ตัวหารฝั่งซ้ายมือนะคะ ตัวหารน้อยแสดงว่าผลหารเป็นไงคะ โอ้ ขอโทษด้วยค่ะนักเรียน อ่า ตอนนี้น้องแมวกำลัง ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ สังเกตตัวนี้ค่ะ ถ้าตัวหาร น้อยกว่าผลหารจะมาก เพราะฉะนั้นฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่มีค่ามากนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้จะต้องตอบอะไรเอ่ย ตอบ มากกว่านั่นเองค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดู ข้อที่สองนะคะ สามสิบห้าหารด้วยเจ็ดมากกว่าหรือน้อยกว่า สามสิบห้า หารด้วยห้านะคะ โอเค ตัวตั้งเป็นยังไงคะ ตัวตั้งเป็นจำนวนเดียวกัน ตัวตั้งคือเท่าไหร่คะ สามสิบห้านะคะ สักครู่นะคะนักเรียน ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวหารนะคะ ตัวหารของเราก็คือเจ็ดนะคะ และห้า ปกติแล้วเนี่ยเจ็ดมันมากกว่าห้าใช่ไหมคะ แต่ว่า ในข้อนี้เนี่ยถ้าตัวหาร ถ้าตัวหารมากกว่าผลหารจะน้อยนะคะ นั่นหมายถึงมันสลับกันค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบอะไรคะ น้อยกว่า เดี๋ยวเรามาดูข้อที่สามนะคะ หกสิบหกหารด้วยเก้ามากกว่าหรือน้อยกว่า หกสิบหกหารด้วยเจ็ดค่ะ นักเรียนเห็นอะไรคะ เห็นอะไรเอ่ย ตัวตั้งเป็นจำนวนเดียวกัน ตัวตั้งของเราคือ หกสิบหกนั่นเองค่ะ ทีนี้ เราก็มาดูตามเงื่อนไขตรงนี้เลยค่ะ อ่า เราดูฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ เก้า ถ้าตัวอ่า เก้ามากกว่า เจ็ด ถูกต้องไหมคะ โอเค ถ้าตัวหารมากกว่าผลหารจะน้อยกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบอะไรคะ ข้อนี้ตอบ น้อยกว่าค่ะ ดูแค่นี้เลยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ยี่สิบสี่ หารด้วยสี่ มากกว่าหรือน้อยกว่า ยี่สิบสี่ หารด้วยหกค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรคะ ตัวตั้งเป็นจำนวนเดียวกัน ตัวตั้งของเราคือ ยี่สิบสี่ ค่ะ ทีนี้เราก็มาพิจารณาที่ตัวหารค่ะ เรามาดูเงื่อนไขของเรานะคะ สี่เนี่ย น้อยกว่าหกถูกต้องไหมคะอ่ะเราก็มาดูเงื่อนไขนี้ ถ้าตัวหารน้อยกว่า ผลหารจะ มากกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ มากกว่านั่นเองค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ อ่า ต่อไปในข้อที่ห้าค่ะ ยี่สิบเจ็ด หารด้วยห้า มากกว่าหรือน้อยกว่า ยี่สิบเจ็ด หารด้วยสาม เช่นเดิมค่ะนักเรียน ตัวตั้งของเราเป็นอะไรคะ ตัวตั้งของเราเป็นจำนวนเดียวกัน อ่า ตัวตั้งเป็นจำนวนเดียวกันนะคะ อ่า ทีนี้เราก็มาพิจารณาที่ตัวหารค่ะ ห้า มากกว่าสาม ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็มาดูเงื่อนไขค่ะ ถ้าตัวหารมากกว่าผลหารจะน้อยกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบอะไรคะ ตอบน้อยกว่า ข้อที่หกค่ะ สิบแปด หารด้วยหนึ่ง มากกว่าหรือน้อยกว่า สิบแปด หารด้วยสองค่ะ เช่นเคยค่ะนักเรียนนักเรียนดูเลยค่ะ อ่า นักเรียนสังเกตเห็นอะไรคะ ตัวตั้งเป็นจำนวนเดียวกัน ตัวตั้งเป็นจำนวนเดียวกันนะคะ ทีนี้เมื่อตัวตั้งเป็นจำนวนเดียวกัน เราก็จะมาพิจารณาตัวหาร เราก็ไปดูเลยค่ะ หนึ่ง มากกว่าหรือน้อยกว่าสองคะ หนึ่ง น้อยกว่าสอง เราก็มาดูเงื่อนไขนี้ค่ะ ถ้าตัวหารน้อยกว่า ผลหารจะมากกว่า ดังนั้นข้อนี้จะตอบอะไรเลยคะ ตอบมากกว่านั่นเองค่ะ สำหรับหน้านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนักเรียน